หลายคนอาจจะเคยได้ยินคำว่า
เงินเฟ้อ
หรือเงินฝืดสองคำนี้อาจจะฟังดูคล้ายกันแต่ผลกระทบไม่เหมือนกันเลย
ฝืด
วันนี้นากเลยจะพามาดูเรื่องเงินเฟ้อเงินฝืดแบบเข้าใจง่ายสุดๆ
วัน
แล้วเงินเฟ้อกับเงินฝืดมันต่างกันยังไงนะ
เงินเฟ้อ
คือภาวะที่ราคาสินค้าและบริการเพิ่มขึ้นต่อเนื่อง นั่นแปลว่าเงินในมือเราซื้อของได้น้อยลงตัวอย่างง่ายๆที่แล้วข้าวกะเพราจานละ
ตัว ปี
50 บาท แต่ปีนี้กลายเป็น 60 บาท เงินเท่าเดิมแต่ซื้อของได้น้อยลง แต่เงินเฟ้อก็ไม่ได้แย่เสมอไปนะ เงินเฟ้อนิดๆแบบพอดีก็ถือเป็นเรื่องที่ดีก็แปลว่าเศรษฐกิจมีการเติบโตคนใช้จ่ายเยอะธุรกิจขยับตัวได้
คน
ส่วนภาวะเงินฝืดคือภาวะที่ราคาสินค้าและบริการลดลงอย่างต่อเนื่องทำให้คนเริ่มไม่อยากใช้เงินเพื่อรอให้สินค้าถูกลงไปอีกฟังเผินๆอาจดูเหมือนจะดีนะ แต่จริงๆ อันตรายมากเพราะเงินไม่หมุนธุรกิจขายของไม่ได้ เศรษฐกิจก็หดตัวตาม เงินฝืดจะทำให้บริษัทไม่กล้าลงทุน คนตกงานเพิ่มเหมือนเศรษฐกิจติดลม จริงๆ แล้วทั้งเงินเฟ้อและเงินฝืดถ้ามากเกินไปก็ไม่ดีทั้งคู่ นักเศรษฐศาสตร์จะชอบเงินเฟ้อแบบพอดี ประมาณ 2-3%ต่อปีก็ทำให้เศรษฐกิจเติบโตอย่างมีเสถียรภาพ ซึ่งก็เป็นหน้าที่ของรัฐบาลกับธนาคารกลางของแต่ละประเทศที่จะควบคุมไม่ให้มันเหวี่ยงไปทางใดทางหนึ่งมากเกินไป แล้วทุกคนรู้สึกว่าตอนนี้ประเทศของเรากำลังเจอกับภาวะเงินเฟ้อหรือเงินฝืดกันแน่ ลองคอมเมนต์มาคุยกันได้นะ เข้าใจเศรษฐกิจง่ายๆ ใช้ได้จริงกับหน้า แล้วเจอกันใหม่นะ